มันดึกแล้วแล้วเอ็กซ์นอนแล้วแล้วพลอยนอนไม่หลับเราก็หิวอ่ะ ไม่อยากทำอะไรกินเองอ่ะไม่อยากทำอะไรกินเองอ่ะ ไปเร็วที่รักไปล้างหน้า เร็วอย่าทำหน้าอย่างนั้นไม่น่ารัก เขาทำคอนเทนต์อยู่เขาถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piploy Channel ของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะพลอยขออนุญาตมาเปิดคลิปในห้องน้ำนะคะ ทุกคนอาจจะมีเสียงก้องแล้วก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแต่พลอยต้องขออนุญาตมาเปิดคลิปในนี้จริงๆนะคะ เพราะว่าเอกนอนอยู่ในห้องใช่ไหมทุกคนก็กลัวเอกจะได้ยินนะก็เลยมาแอบเปิดคลิปในห้องน้ำนะคะ ทุกคนวันนี้มันดึกแล้วแล้วเอกนอนแล้วแล้วพลอยนอนไม่หลับเราก็หิวอ่ะ ไม่อยากทำอะไรกินเองอะหิวมากเลยนะคะ ทุกคนพลอยก็เลยคิดแผนจะแกล้งเอกคือพลอยจะปลุกเอกให้ทำมาม่าให้พลอยกินนะคะ ตอนดึกๆเนี่ยแหละ คนนอนไปแล้วทุกคนแล้วปลุกให้มาทำอะไรให้กินนะแต่พลอยก็จะถือกล้องอยู่อย่างนี้แหละแล้วก็แบบหลอกเอกว่าพลอยจะทำคอนเทนต์เออพลอยจะถ่ายคลิปทำคอนเทนต์แต่จริงๆอะพลอยแกล้งนะคะ แกล้งให้เขาทำให้กินเพราะว่าเราอะขี้เกียจ
ขี้เกียจ
นะคะ ทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ ทุกคน
Later.
ไปเร็วที่รักไปล้างหน้า เร็วอย่าทำหน้าอย่างนั้นไม่น่ารัก เขาทำคอนเทนต์อยู่เขาถ่ายคลิปอยู่เนี่ย อย่ายืนลา
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
อืมควันหอมจังเลยแต่ทำไมสีมันเป็นอย่างนั้นถูก
ยังไม่เสร็จไง
<laughs>
รักเธอคนเดียวแค่คนนี้ในใจของฉัน
ตัดภาพไปดูตอนเอ็กทำเสร็จกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนเดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะ น่ารักจังเลย
รักเธอคนเดียว
One hour later.
นี่นะคะทุกคนมาม่าที่พลอยให้เอ็กทำนะคะ เป็นคอนเทนต์ของพลอยในวันนี้นะคะ ที่ว่าให้เอ็กทำมาม่าให้กินตอนดึกๆนะคะ ทุกคนแล้วเอ็กก็ไม่ขัดใจ
อือฮึ น้ำก็ไม่เอามา
ที่รักไปเอามาให้หน่อยได้ไหมคะ เอามาให้หน่อยค่ะ น้ำหลังบ้านที่เขาไปให้ที่รักกิน ในที่สุดก็ได้กินนะคะทุกคน <laughs> เอ็กทำให้กินนะคะพลอยนึกว่ามันจะไม่ตื่นมาทำให้กินแล้วนะคะทุกคน ในที่สุดนะคะ แผนนี้ก็แกล้งสำเร็จนะคะทุกคน อืม อร่อยมากเลย อืม
ดูดนิ้วเลยไง
อืม ก็อร่อยอ่ะ <laughs>
อร่อยจนติดฟันเต็มเลยไง
ตอนนี้ดึกมากแล้วนะคะทุกคนประมาณตีสามอ่ะ
ก็ปลุกมันเนาะ
อืม ก็คิดคอนเทนต์นี้ได้พอดี เขาไม่ใช่อะเขาเห็นมีคนขอมาด้วย ก็คงจะเบื่อคลิปแกล้งของเรากันแล้วใช่ไหมคะทุกคนพลอยก็เลย วันนี้พลอยก็เลยมาทำคลิปอาหารนะคะ เพราะว่าก็มีคนขอมาว่าให้พลอยทำคลิปอาหารด้วยกันหน่อยใช่ไหมพี่รัก ได้เข้าไปดูไหม
ได้ดูครับ
อือหือ
อ้าวโอ้โหตีสามแล้วเธอทำอะไรอยู่ไม่นอน อ่ะ
นอนไม่หลับ อื
แอบคุยกับใครเปล่า
มอร่อยมากเลย บาง
ไม่หลับไม่นอนเอาคอนเทนต์นี้มาอ้างเปล่า
ไม่จริง ไม่ใช่คนแบบนั้น ที่รักก็รู้
เออเดี๋ยวเปิดกล้องดูเดี๋ยวก็
อร่อยมาก ค่ะทุกคนก็เป็นอันว่าแผนนี้สำเร็จนะคะ ทุกคนแผนแกล้งพลอยสำเร็จไปอีกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะทุกคนนะคะทุกคนก็ต้องปลุกมาทำค่ะ
แผนอะไร ฮะ
<laughs> เขาทำคลิปแกล้งเธอจริง
โอ้โห
ๆ แล้วเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์แบบอย่างนี้หรอกแต่ว่า คือเขาอะนอนไม่หลับแล้วทีเนี้ยเขาหิวเขาก็เลยคิดแผนแกล้งเธอออกเห็นเธอนอนหลับกำลังนอนหลับสบายๆฝันดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า จะแกล้งเธอบอกให้เธออะลุกมาทำอะไรให้กินมาทำมาม่าให้กินเพราะว่าเขาหิว แต่ไม่อยากทำเองก็คืออยากใช้เธออะเออ แล้วแผนนี้ก็สำเร็จอะเธอตื่นขึ้นมาทำให้เขากิน
ก็คือแบบชั่วมาก
อืม
ชั่วมากจริงๆคนนอนอยู่
อร่อยมากเลยอะ ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกจะโดนเอาคืนอยู่แล้วแหละ
ไม่กลัว ก็มาดีครับ
อือฮึ ไหนก็รู้
แบบมันเล่นทีเล่นแรงแล้วพลอยเป็นคนแบบอ่อนไหวต่อความรู้สึกอะทุกคนแบบนี้นี่น่ะคิดดูดิแค่เลื่อนเฟซผ่านอะแบบว่าแค่เห็นคนแบบเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็แบบว่า คือก็สงสารอะน้ำตาไหลแล้วแค่หมาเห็นหมาโดนรถชนก็จะร้องไห้แล้วแล้วดูมาแกล้งอย่างเงี้ยแกล้งแรงอะทุกคนไม่มีใครสงสารพลอยเลยอะมีแต่คนชอบดูอะพลอยร้องไห้อะดูเยอะกันจังเลยอะ
One hour later.
ทุกคนคะพลอยก็ขอปิดคลิปเลยก็แล้วกันนะคะ ทุกคนขออนุญาตไปกินแล้วก็ไปนอนก่อนนะคะ ตอนนี้ดึกมากๆแล้วนะคะ ทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย